ทุกคนคะ บ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ เพราะว่ากิ้งกือตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โหย
คะ
เนี่ยมันยังไงจิ๋ว
หนูเอามันเจออีป้อมถ่ายรูปมันไว้ตอนที่มันอยู่ใต้รถอันนั้นมันกำลังเดินที่ที่ตรงต้นไม้ค่ะ แล้วหนูก็เลยหยิบมันมาเล่น น่ารักมากเลยค่ะ พี่สากลัวอยู่เลย พี่สาเขากลัวแบบพวกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อพี่สาวกลัวงูจริงๆพี่สาแกร่งทุกอย่างเลยแต่ว่าแพ้งู
ใช่ ยกเว้นงูใช่ น่ารักจะตาย นี่น้องน่ารักมากเลย เห็นไหมคะเฮ้ยมันฟินดีนะคะ เวลามันไต่อะมันจุกกระตุยจุกกระตุย ดูท่าเดินเขาสิคะ มันจะไม่เหมือนแบบ เนี่ยมันจะเดินแบบเป็นเหมือนไม่เดินทุกขาพร้อมกันนะคะ มันเดินเป็นบางขาใช่ไหมคะ
โอ้โหวิเคราะห์ขนาดนั้น
ใช่จริงๆเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ ใช่ แต่ว่าเราต้องเอาน้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวลองนับขาเขาดูไหมคะว่ามีกี่ขา หนึ่ง อุ้ยนับไม่ถ้วนเลยค่ะ โอ้โห มีประมาณปกติแล้วมันมีประมาณกี่ขาคะร้อยขาได้ น่ารักจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาน้องเขาไปปล่อยแล้วนะคะ อ่ะไปเอาไปปล่อยดีกว่า คืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ อะจู ไป เย้ เล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือนะคะ เพราะว่ามันมีเชื้อโรคมันเลอะขี้ดินเลอะขี้ขี้ ฉี่หมาฉี่แมว เดี๋ยวไปล้างมือก่อนดีกว่าค่ะ